สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว JARIYA MUKDA นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนเรื่องตัวดำเนินการและนิพจน์ค่ะว่าความหมายคืออะไรและใช้ยังไงค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ภาพรวมนะคะ เราจะมีเรื่องตัวดำเนินการในภาษา C แล้วก็นิพจน์นะคะ ที่เราจะต้องรู้ ค่ะวัตถุประสงค์นะคะ เพื่ออธิบายเกี่ยวกับตัวดำเนินการแบบต่างๆได้ แยกประเภทของตัวดำเนินการชนิดต่างๆได้ เขียนนิพจน์คณิตศาสตร์ในภาษา C ได้ แล้วก็อธิบายขั้นตอนการทำงานของนิพจน์ได้ค่ะ ค่ะตัวดำเนินการนะคะหรือ operation ตัวดำเนินการคือตัวเชื่อมสมการคณิตศาสตร์นะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ประกอบด้วย 1. ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ 2. ตัวดำเนินการยูนารี 3. ตัวดำเนินการเชิงสัมพันธ์ และ 4. ตัวดำเนินการเชิงตรรกะนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะตัวก็คือตัวถูกดำเนินการนะคะ เราเรียกว่า operand นะคะ ค่ะ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ หรือ arithmetic operation นะคะ ในภาษา C มีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆ เครื่องหมายที่ใช้นะคะ ได้แก่ ตัวดำเนินการบวก ความหมายบวก ตัวอย่าง x บวก y ลบ การลบ x ลบ y นะคะ ตัวดำเนินการที่อันนี้เป็นดอกจันนะคะ แทนเครื่องหมายการคูณนะคะ ก็คือ x คูณ y ส่วนตัวนี้นะคะก็คือเครื่องหมาย slash นะคะ แทนการหาร ก็คือ x หาร y ส่วนเปอร์เซ็นต์นะคะ ในทางภาษา C นะคะ เราจะไม่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เราจะเรียกว่า mod นะคะ หรือความหมายก็คือการหารเอาเศษนะคะ modulus นะคะ ตัวอย่างก็คือ 7 mod 2 เท่ากับ 1 นะคะ คือตัวนี้จะต่างจากตัวหาร ตัวหารก็คือหารเอาคำตอบ ส่วนตัว mod ก็คือหารเอาตัวเศษค่ะ ค่ะ ตัวดำเนินการยูนารีนะคะ ตัวดำเนินการยูนารีจะใช้กับตัวถูกดำเนินการเพียงตัวเดียวนะคะ ปกติจะอยู่หน้าตัวดำเนินการ แต่บางครั้งก็อาจจะอยู่หลังตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการยูนารีนะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ ตัวดำเนินการยูนารีบวกบวก แล้วก็ตัวดำเนินการยูนารีลบลบนะคะ ตัวดำเนินการบวกบวกนะคะ ก็คือความหมายเพิ่มค่าขึ้นไป 1 ค่านะคะ ตัวอย่างเช่น x เท่ากับ x บวก1นะคะ ส่วนตัวดำเนินการลบลบนะคะ ก็คือลดค่าลง 1 ค่านะคะ ตัวอย่างก็คือ x เท่ากับ x ลบ1นะคะ ซึ่งบางทีนะคะ ปกติตัวดำเนินการอาจจะอยู่หลังนะคะ แต่บางทีก็อาจจะอยู่หน้าก็ได้ค่ะ ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ ค่ะตัวดำเนินการ unary หลักๆนะคะ ก็คือเราจะใช้กันมากที่สุดก็คือบวกบวกแล้วก็ลบลบค่ะ ความหมายนะคะ บวกบวกก็คือเพิ่มค่าขึ้น 1 ค่านะคะ ตัวอย่าง x เท่ากับ x บวก1ค่ะ ส่วนตัวดำเนินการลบลบนะคะ ก็คือความหมายลดค่าลง 1 ค่านะคะ ตัวอย่างก็คือ x เท่ากับ x ลบ1ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังจะมีตัวดำเนินการเพิ่มและลดค่าของตัวแปรของเลขอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ บวกเท่ากับนะคะ ตัวอย่าง a บวกหรือเท่ากับ b ความหมายก็คือ a เท่ากับ a บวก b นะคะ ส่วนอันนี้ลบเท่ากับนะคะ ก็คือตัวอย่าง a ลบเท่ากับ b ความหมายก็คือ a เท่ากับ a ลบ b นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ คูณเท่ากับ a คูณเท่ากับ b ก็คือ a เท่ากับ a คูณ b อันนี้ mod เท่ากับนะคะ จะเท่ากับ a mod เท่ากับ b เท่ากับความหมายค่ะ a เท่ากับ a mod b นะคะ ซึ่งอาจสรุปลำดับการทำงานของขั้นตอนการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะคะ ก็คือ 1. ถ้าหากเราพบเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เราจะทำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ 2. ทำที่ตัวดำเนินการบวกบวกลบลบหรือ unary ก่อนนะคะ 3. ตัวดำเนินการ คูณ หาร แล้วก็ mod นะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 นะคะ เราจะมาทำการทำตัวดำเนินการบวกแล้วก็ลบนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ 5 เราถึงทำตัวดำเนินการเท่ากับ แล้วก็บวกเท่ากับนะคะ แล้วก็ลบเท่ากับ คูณเท่ากับ หารเท่ากับ แล้วก็มอดเท่ากับนะคะ ค่อยมาทำเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ค่ะ ตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการเชิงสัมพันธ์ ใช้ในการเปรียบเทียบการตัดสินใจนะคะ ผลมีได้คือ 2 กรณี คือ 1. ถ้าเป็นจริง ก็คือตอบ 1 นะคะ เป็นจริงใส่ 1 แล้วก็เป็นเท็จใส่ 0 ค่ะ ตัวดำเนินการนะคะ ก็จะมีตัวดำเนินการน้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็เท่ากับและไม่เท่ากับนะคะ ตัวอย่างก็คือตามนี้เลยนะคะ ตัวดำเนินการเชิงสัมพันธ์ทุกตัวนะคะ จะมีลำดับความสำคัญที่เท่ากันนะคะ แต่จะมีลำดับการทำงานที่ต่ำกว่านะคะ ต่ำกว่าตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ตัวดำเนินการจะทำจากซ้ายไปขวานะคะ เราจะใช้ตัวดำเนินการเชิงสัมพันธ์ เพื่อสร้างนิพจน์และตรรกะค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคร่าวๆกันก่อนนะคะ เขากำหนดให้ a เท่ากับ 10 b เท่ากับ 20 และ c เท่ากับ 30 นะคะ ตัวแรกนะคะ a เท่ากับ 10 แล้วก็ b เท่ากับ 20 นะคะ เขาถามว่า a น้อยกว่า b ใช่ไหม ผลก็คือเป็นจริงตอบ 1 นะคะ แต่ถ้าเป็นเท็จนะคะ เท็จเราจะตอบ 0 ค่ะ เราจะตอบ 0 นะคะ ข้อนี้นะคะ b เท่ากับ 20 บวก c เท่ากับ 30 นะคะ เป็น 50 แล้วก็ a ก็คือ 10 นะคะ เท่ากับ 60 อันนี้เราจะทำในวงเล็บกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออกมาทำตัวเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายเขาถามว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ ก็คือ 50 มากกว่า 60 ใช่ไหม คำตอบนะคะก็คือเท็จนะคะ เท็จเราจึงตอบให้ค่าเป็น 0 ค่ะ ค่ะเรามาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ค่ะ ตัวดำเนินการนี้นะคะก็คือตัวดำเนินการ logical หรือตัวดำเนินการทางตรรกะนะคะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบการตัดสินใจนะคะ โดยเอาเงื่อนไขตั้งแต่ 2 เงื่อนไขขึ้นมามาเปรียบเทียบกันนะคะ ผลของการเปรียบเทียบเป็นได้ 2 กรณีคือเป็นจริงและเป็นเท็จค่ะ ถ้าเป็นจริงจะให้ค่าเป็น 1 แล้วเป็นเท็จจะให้ค่าเป็น 0 นะคะ ตัวดำเนินการมีดังนี้นะคะ อันนี้ตัวดำเนินการ and นะคะ ความหมายคือและ ส่วนตัวดำเนินการ or นะคะ ความหมายคือหรือ อันนี้ตัวดำเนินการตัวนี้นะคะ not นะคะ ความหมายก็คือปฏิเสธค่ะ เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขการดำเนินการ ก็คือถ้าตัว and นะคะ จริง and จริง ผลลัพธ์ก็คือจริง จริง and เท็จ ผลลัพธ์ก็คือเท็จ เท็จ and จริง ผลลัพธ์ก็คือเท็จ เท็จ and เท็จ ผลลัพธ์ก็เป็นเท็จนะคะ ถ้าเป็น and นะคะ ถ้ามีเท็จ จะตอบเท็จทั้งหมดนะคะ ส่วน or ค่ะ จริง or จริง ผลลัพธ์คือจริง จริง or เท็จ ผลลัพธ์คือจริง เท็จ or จริง ผลลัพธ์คือจริง เท็จ or เท็จ ผลลัพธ์คือเท็จ ถ้าเป็น or นะคะ มีจริงหนึ่งอันก็คือเป็นจริงทั้งหมดค่ะ ค่ะ เรามาดูคร่าวๆกันนะคะ ตัวอย่างคร่าวๆกันนะคะ เขากำหนดมาให้แล้วว่า a เท่ากับ 10 x เท่ากับ 8.5 c เท่ากับ n นะคะ ตัวแรกนะคะ เขาคำนวณหาแล้วนะคะว่าผลเป็นจริงลองดูนะคะ a เท่ากับ 10 10 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะคะ อันนี้คือจริงค่ะ ส่วน c เขาให้ค่ามา c เท่ากับ n นะคะ n เท่ากับ n อันนี้ก็คือจริงนะคะ ผลคือจริง ผลคือจริงค่าที่ได้คือ 1 ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ x ก็คือ 8.5 8.5 น้อยกว่า 15 จริงหรือไม่ จริงนะคะ อันนี้คือจริง อันนี้คือจริงค่ะ ส่วนอันนี้ 10 นะคะ 10 มากกว่า 50 จริงหรือไม่ อันนี้คือเท็จนะคะ เพราะมันไม่จริงนะคะ 10 มันน้อยกว่า 50 ตัวนี้เรามาดูค่ะ ดูตัวนี้นะคะ and นะคะ and ถ้าเป็นจริงและเท็จนะคะ จริงและเท็จนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเท็จค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเท็จ เท็จก็จะเท่ากับ 0 ค่ะ ส่วน c นะคะ c มีค่าเท่ากับ n n ไม่เท่ากับ k อันนี้คือจริงค่ะ แล้วก็ or นะคะ a อันนี้ a เท่ากับ 10 บวก x บวก 8.5 นะคะ ก็คือ 18.5 18.5 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 25 อันนี้ก็คือจริงนะคะ จริง จริงจริง ตอบจริงค่ะ อันนี้ตอบจริงนะคะ ผลค่าที่ได้ก็คือเป็น 1 ค่ะ ตัวอย่างคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะค่ะนิพจน์นะคะ นิพจน์คือการนำค่าคงที่ตัวแปรมาสัมพันธ์กัน โดยใช้ตัวดำเนินการเป็นตัวเชื่อม ประกอบด้วย 1. นิพจน์ทางคณิตศาสตร์ เป็นการนำค่าคงที่หรือตัวแปรมาสัมพันธ์กัน โดยใช้ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เป็นตัวเชื่อม เช่น a บวก 3b บวก 2c แบบนี้นะคะ จะเท่ากับ a บวก 3 คูณ b ลบ 2 คูณ c ทุกตัวจะต้องมีตัวเชื่อมทางคณิตศาสตร์กั้นกลางนะคะ ในทางภาษา C ส่วน 2 นิพจน์ทางตรรกะนะคะ นิพจน์ทางตรรกะเป็นการนำค่าคงที่หรือตัวแปรหรือนิพจน์มาสัมพันธ์กัน โดยใช้ตัวดำเนินการทางตรรกะเป็นตัวเชื่อมค่ะ เช่น a เท่ากับเท่ากับ b จะก็คือ a บวก b เท่ากับ 30 and A บวก B มากกว่า C แบบนี้นะคะ ค่ะกฎในการเขียนนิพจน์นะคะ คือ 1. ห้ามเขียนตัวแปรหลาย ๆ ตัวอยู่ติดกันนะคะ แต่ละตัวจะต้องมีตัวดำเนินการคั่นอยู่นะคะ เช่น x y ก็คือ x คูณ y แบบนี้นะคะ ส่วน 2. ในกรณีที่มีตัวแปรหลาย ๆ ประเภทอยู่ปนกัน เครื่องหมายจะเปลี่ยนประเภทของข้อมูลที่มีขนาดเล็กกว่าให้เป็นข้อมูลที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เช่น ค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวแปรประเภทที่ 1 เป็น char ประเภทที่ 2 เป็น int ผลการเปลี่ยนนะคะจะเป็น int ค่ะ ส่วนตัวแปรประเภทที่ 1 เป็น int ตัวแปรประเภทที่ 2 เป็น float ผลการเปลี่ยนจะเป็น float ค่ะ ตัวแปรประเภทที่ 1 เป็น int ตัวแปรประเภทที่ 2 เป็น double ผลการเปลี่ยนก็คือเป็น double ค่ะ ส่วนตัวแปรประเภทที่ 1 เป็น int ประเภทที่ 2 เป็น long ผลการเปลี่ยนก็เป็น long ค่ะ ส่วนประเภทที่ 1 เป็น float ประเภทที่ 2 double ผลการเปลี่ยนก็จะเป็น double ค่ะ ตัวแปรตัวที่ 1 เป็น long ตัวแปรตัวที่ 2 เป็น double ผลออกมาก็จะเป็น double ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ